ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สายๆของวันจันทร์ที่ 11 นะครับเดือนตุลา66 ก็ซึ่งเป็นวันหยุดของชดเชยของ วันรัฐธรรมนูญนะครับ สายๆ 10 โมงเศษๆนะครับ ก็เลยพามาดูทุเรียน ของบ้านพี่เขานะครับ อยู่ไม่ไกลกัน <coughs> ก็เลยมาเยี่ยมชมนี่เข้าปีที่ 1 ปีเศษๆนะครับ1 ปี 4 เดือนนะครับ ประมาณนี้ทุเรียนเป็นพันหมอนทองนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นโคกบริเวณ รอบๆบ้านนะครับ นี่ครับบริเวณประมาณนี้นะครับ ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ พอดีพี่เขากำลัง ฉีดฮอร์โมนอยู่นะครับ แสงแดด ในยามเช้า นี้ฟางนี้เอาไว้เตรียมคุมนะครับ ฟางนี้ก็ละ 40 บาทนะครับ ก็พี่เขาก็เอาตัวนี้นะครับ เอาฟางมาคุมบริเวณโคนนะครับ บริเวณโคนแล้วก็จะรดน้ำ เพื่อรักษารากทุเรียน ไม่ให้โดนแดดมากเกินไป แล้วก็เพื่อรักษาความชื้นนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ท่านปูออกมาประมาณสักเกือบ 2 เมตรนะครับนี่2 เมตร บริเวณโคกนี้เลยนะครับ ประมาณ 2 เมตร ความหนาก็ประมาณสัก ดูก่อนนะครับ ว่าความหนาประมาณเท่าไหร่นะก็ประมาณสัก 10 เซนประมาณนั้น โดยภาพรวมของทุเรียนนะครับ ก็ถือว่าใบ เขียวนะครับ ก็สูงประมาณสัก160 170เกือบ2 เมตรแล้วนะครับ บางต้น นะครับ โดยเฉพาะต้นนี้ก็สูง 2 เมตรแล้วนะครับ ก็ใบเขียวนะครับ สวยงาม นะครับ เหมาะสมกับต้นของทุเรียนนะครับ อย่างที่ผมเคยได้กล่าวไปหลายๆคลิปว่าถ้าทุเรียน พ้น 1 ปีขึ้นไปนะครับ พอรากเขาออกมาไกลนะครับเนี่ยนอกทรงพุ่มนี้ประมาณ 1 เมตรนะครับ จากโคนนี้ระยะนี้ประมาณ 1 เมตร พอรากเขาออกมาหากินได้ไกลนะครับ แล้วรากเขาแข็งแรง พอรากเขาแข็งแรงนะครับ เขาก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ เพราะว่า 1 ระบบรากแข็งแรง 2 เขาชินกับดินสภาพดินฟ้าอากาศแล้ว โดยเฉพาะที่เจ้าของดูแลในเรื่องของอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ทุเรียนก็จะโตครับ ของอำเภอหล่มสักก็เป็น ร้อนแบบแห้งๆเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนแถวจังหวัดจันทร์ระยองตราดนะครับ อันนั้นเป็นร้อนชื้นนะครับ มีความชื้นสัมผัสค่อนข้างสูง แต่ของอำเภอหล่มสักนี้นะครับ ก็เหมือนกับแถวภาคอีสานภาคเหนือทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถ ที่จะปลูกทุเรียนได้นะครับ มีหลายๆส่วนที่เขาปลูกแล้วได้ผลผลิตแล้วนะครับ บริเวณที่พี่เขาใช้อ้อยนะครับ อ้อยนี้ ที่เขาสับอ้อยพวกนี้ครับ อ้อยแดงอ้อยอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นอ้อยนะครับ แล้วก็มาวางรอบๆโคน พอวางรอบๆโคนเหมือนกับรังนกที่ผมเคยแนะนำไว้นะครับ ในคลิป วางรอบๆโคนหลังจากนั้นท่านก็ เอา แกลบนะครับ เป็นแกลบประมาณนี้นะครับ ผสมกับดินนะครับ เป็นแกลบดิบนะครับ ผสมกับดินที่ท่านหมักไว้แล้วก็มาทับที่เป็นอ้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ใส่ระยะนอกๆนะครับ นอกมากเลย ประมาณห่างประมาณสักเมตร 2 เมตรนะครับ เพื่อที่จะรักษาดินปรุงดินตรงนี้ให้มันมีความร่วนซุย แล้วรากเขาก็ออกมาขยับออกมาหากินช่วงที่อินทรีย์วัตถุต่างๆ นี้มันผุพังแล้วมันเน่าเปื่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พี่เขาในทางดินราดไตรโคเดอร์มานะครับ ในการรักษาเชื้อราทางดินนะครับ ส่วนปุ๋ยนี่จะเป็นสูตร 30 20 10 นะครับ 30 20 10 ปุ๋ยคือเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ถามกับพี่เขาแล้ว แล้วในช่วงทางใบนะครับ ก็จะมีการดูแลในเรื่องของยาเพลี้ย ยาเชื้อราตามปกตินะครับ เหมือนทุกสวนที่ดูแล แล้วก็ให้ฮอร์โมนสาหร่ายอะมิโนนะครับ บวกกับซิงค์นะครับ ในช่วงของฤดูหนาว ช่วงที่อากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งมีความร้อน ทั้งมีความเย็น ทั้งลมแรง อย่างนี้ต้องอาศัยซิงค์เข้าไปเสริมเติมเข้าไปนะครับ ใบทุเรียนก็เขียวอย่างที่เห็นนี้นะครับ ก็ถือว่ามีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ 1 ปีเศษๆนะครับ 1 ปีเศษๆ 1 ปี 4 เดือนประมาณนี้นะครับ ก็สูงท่วมศีรษะแล้ว 2 เมตรแล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและน่าประทับใจนะครับ ทำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ ดูแลนู่นนี่นั่นก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ ในเรื่องของการดูแลแล้วก็ปลูกทุเรียน เพราะว่าคนแถวบริเวณข้างๆ นี้เขาบอกว่าคงไม่ได้กินเนื่องจากอากาศมันร้อนจัดนะครับ ถ้าปลูกได้กินนี่เขาก็จะขอซื้อนะครับ ลูกละ 1,000 นะครับ มีการท้าทายกันประมาณนี้นะครับ ครับ นี่คือในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ ความพยายาม พืชก็คือพืชนะครับ ถ้าหากเราดูแลดีนะครับ ทั้งทางดินทางใบ ทั้งให้น้ำอากาศนู่นนี่นั่น มันก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของผู้ที่มีความมุ่งมั่นมานะพยายาม ทุกที่สามารถปลูกทุเรียนได้ ขอให้เข้าใจในระบบของชีวิตของทุเรียนนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ